สวัสดีครับ สวัสดีลูกเพจครับวันนี้ เรามาอยู่กันที่โรงเรียนเด็กพิเศษหัวหินนะครับที่เพจอีจันร่วมกับมูลนิธิเพชรเกษมนะเรากับอีกหลายๆคนแล้วช่วยๆกันสร้างขึ้นมา นี่เดี๋ยวเรา วันนี้ที่เรามาเนี่ยเรามี เขาเรียกว่าอะไรมีกิจกรรมพิเศษอีกกิจกรรมหนึ่งนะฮะเพิ่มเข้ามาโดยที่วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีจากทาง Rainbow Room Foundation นะครับ มาจัดอบรมให้กับคุณครูนะครับซึ่งเป็นคุณครูที่ จะต้องสอน เด็กพิเศษนะครับที่โรงเรียนเด็กพิเศษหัวหินของเราเนี่ย โดย ทาง Rainbow Room นะฮะก็ได้เห็นว่า ในเมื่อโรงเรียนเนี่ยพร้อมแล้ว เราก็ต้องเตรียมความพร้อมเพิ่มเติมให้คุณครูด้วยนะครับนี่อันนี้เป็นทางพี่ๆจาก Rainbow Room นะครับแล้วก็คุณครูนะครับก็เตรียมจะเข้าห้อง ที่เป็นห้อง อบรมวันนี้กันแล้วนะครับแต่ว่าเนี่ยตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลามันจะประมาณ8โมงประมาณ9โมงนะฮะตอนนี้ก็เริ่มคุณครูก็เริ่มทยอยมานะครับพี่ๆจาก Rainbow Room ก็ มาเตรียมห้องกันแล้วนะครับ วันนี้เท่าที่ผมคุยมาเบื้องต้นนะฮะทาง Rainbow Room เนี่ย จะมาช่วยคุณครูนะครับช่วยให้ความรู้คุณครูนะครับว่า ในเรื่องของการ พัฒนาทักษะการสื่อสารนะครับก็คือหมายถึงว่า Rainbow Room จะมาสอนให้ครูเนี่ย ไปสอนน้องๆต่อว่าการสื่อสาร ของเด็กพิเศษเนี่ยจะเป็นในรูปแบบประมาณไหนนะฮะอันนี้ก็จะมีนี่ คุณครูมาแล้ว พี่ผักกาดนะครับซึ่งเป็น วิทยากรคนหนึ่งจากทาง Rainbow Room นะฮะโรงเรียนอยู่แถวไหนโรงเรียนอยู่ที่หัวหินครับ ตำบลหินเหล็กไฟนะครับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ โรงเรียนเด็กพิเศษ มีพี่ๆบางคนของ Rainbow Room ที่ยังไม่เคยมาที่นี่นะครับ ก็นี่พี่นุ่นพาเดินชมเดี๋ยวเราไปถามเขาอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันว่าหลังจากที่ได้มาดูได้เห็นครั้งแรกแล้วรู้สึกยังไงพี่ประกาศครับขออนุญาตนิดหนึ่งครับวันนี้ Rainbow Room มา แนะนำอะไรให้กับคุณครูที่นี่บ้างครับ
วันนี้ Rainbow Room มาพูดเรื่อง
ครับ
speech ค่ะ พูดเรื่องส่งเสริมการพูดกับเด็กๆ การออกเสียงของเด็กๆที่มีความต้องการพิเศษค่ะ
มันจะยากกว่าปกติ ยังไงเอ่ย
เพราะว่าเด็กที่มีความต้องการพิเศษอะค่ะ พอเวลาเขาเกิดมาเขาก็จะเกิดมาพร้อมกับภาวะที่จะเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง พอกล้ามเนื้ออ่อนแรงอะค่ะ กล้ามเนื้อที่ลิ้นเนี่ยเขา ก็จะออกเสียงลำบาก เพราะว่าลิ้นเขามีความอ่อนแรง มีความไม่แข็งแรงเหมือนคนทั่วไปทำให้ออกเสียงลำบากค่ะ ก็เลยการฝึกพูดเนี่ยก็เลยสำคัญกับเด็กที่มีความต้องการพิเศษ ให้เขาออกเสียงได้ ให้เขาสื่อสารได้ แล้วก็ให้คนทั่วไป คุยกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือสามารถให้ถ้าอบรมบอกคุณครูไปแล้วคุณครูไปสอนน้องน้องก็สามารถเข้าสู่สังคมได้
ใช่ค่ะเราก็เลยมาอบรมคุณครูก่อนเพื่อที่จะให้คุณครูไปสอนเด็กๆต่อไปค่ะ
อ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับคุณประกาศครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่นะครับมี คอมเมนต์ถามว่าตรงไหนของหัวหิน
เพราะเขายังทำไม่เป็นไงคะ พอเขาทำเสร็จแล้วเขาก็มีความภาคภูมิใจถึงเส้นชัยแล้ว
อยู่ที่ตำบลหินเหล็กไฟ นะครับตำบลหินเหล็กไฟ หัวหิน ก็ สามารถ search เอางี้ดีกว่าคุณลูกเพจติดต่อที่มูลนิธิเพชรเกษมได้เลยครับมูลนิธิเพชรเกษมสำนักงานใหญ่ที่ตรงหัวหินเนี่ยครับ สามารถเข้าไปติดต่อตรงนั้นได้เลยเพราะว่าโรงเรียนแห่งนี้ก็มีลุงอู๊ดเพชรเกษมนะครับแล้วก็พี่ๆเพชรเกษมเนี่ย เข้ามา ช่วยในเรื่องของการสร้างการพัฒนาขึ้นมาด้วยนะครับก็สามารถไปคุยไปติดต่อที่มูลนิธิเพชรเกษมได้เลยนะครับ
คือถ้าเราทำจากนี้มาแล้วก็อย่างเงี้ยพี่เปิ้ลจะเรื่องนี้แล้ววันนี้พี่เปิ้ลไม่รู้
อยู่ โอเคครับผม เดี๋ยวตอนนี้ นี่ เราให้ดูบรรยากาศในห้องนะพี่นุ่นกำลัง
ข้างล่าง
พาพี่ๆจาก
step การ เดินบันไดเราเริ่มจาก
เรนโบว์รูมนะฮะ
พอเราจะไปถึงข้างบนได้เราต้องขึ้น
เข้ามา
เราจะไม่มีการทำอะไรแล้วถอยลง
ชมห้องนะครับ
ขึ้นเนี่ยยากกว่าลง
ขึ้นเนี่ยยากกว่าลงงั้นถ้าอยู่จะอยากให้เด็กรู้สึกว่า
อ่า
ทำงานทุกอย่างด้วยความคุณต้องอดทนแล้วคุณจะขึ้นได้เนี่ยมันจะใช้สัญลักษณ์แล้วอันนี้แค่กลับอันนี้ขึ้นมา
ใช่เพราะว่าเรา
อันนี้อยู่ข้างบน
พลิกมันขึ้นไปได้เลยค่ะ
อันนี้อยู่ข้างล่าง แล้วหนูก็
คุณพึ่งเราลองดู
step หนึ่ง
ได้ค่ะเดี๋ยวลองดู
แล้วถ้าสมมุติว่ามีสัญลักษณ์เนี้ยค่ะหนึ่งสองสมมุติหรืออะไรก็ตามที่เราจะบอกเขาได้ว่าเห็นไหมผ่านอันนี้แล้วผ่านสิงโตแล้วสมมติหรือแมวแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเป็นสิงโตนะสมมติอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
คือจากที่
จากสัตว์
น้อย
น้อยไปถึงสัตว์ใหญ่
ไปซื้อมากหรือจากคนตัวเล็กไปถึงคนตัวใหญ่หรือจากอะไรเงี้ย นั่นคือ reward ที่เขาได้เขาจะรู้สึกว่ายิ่งทำเขาจะยิ่งได้
อือฮึ
เขาจะใหญ่ขึ้นอันนี้พี่ว่า
ขอบคุณค่ะได้ค่ะ
อันนี้แต่ อันนี้พูดมากแต่ว่า
ค่ะ
ขอแค่กลับได้
กลับกันนิดเดียว
ได้ค่ะ
เพราะว่าเส้นชัยเราต้อง ถูกไหมเวลาเรามีเส้นชัย
อ่าฮะ
เนาะเราจะไม่ถอยลงงี้เวลาทำงานทุกอย่างต้องขึ้นนะฝากไว้
ใช่ใช่
ในทุกเรื่องของเด็กพิเศษ
พี่เปิ้ลค่ะพี่เปิ้ลเป็นนักจิตวิทยาลูกเพจพี่เปิ้ลเป็นนักจิตวิทยาที่มากับทางทีมเรนโบว์รูมตอนนี้พี่เปิ้ลกำลังแนะนำคุณครูว่าอันนี้เขาเรียกว่าชั้นความสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ เส้นความสำเร็จ
ซึ่งชั้นความสำเร็จก็คือว่าเวลาเด็กๆมีงานมีการบ้านเนี่ยจะอยู่ที่ชั้นนี้แต่ถ้าทำเสร็จเนี่ยมันจะถูกมาอยู่ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยถ้าใคร
จะไป
ใครๆก็รู้มันคือสัญลักษณ์ของเส้นชัย
อ่าฮะ
แต่พี่เปิ้ลเราบอกว่ามันควรจะกลับด้านให้เราเริ่มต้นข้างล่างแล้วค่อยๆขึ้นข้างบน
อ่าฮะ เส้นชัยอยู่บน
เหมือนเราค่อยๆพยายามไต่ระดับขึ้น
ใช่
อ่าฮะมันจะได้ช่วยทำให้เด็กแบบมีกำลังใจอยากทำแล้วก็รู้สึกภูมิใจมากขึ้นเมื่อเราแบบทำงานสำเร็จขอบคุณพี่เปิ้ลมากๆเลยค่ะ
แล้วเราได้ ยินดีค่ะ
ไม่ยากเลยเราแค่พลิกมันเองนะ
แล้วก็ใช่แค่พลิกง่ายมากแล้วก็พี่เปิ้ลขอให้ไปใช้กับการให้กำลังใจครูทุกคนหรือในการให้กำลังใจกับทุกอย่าง
อ่าฮะ อืม ค่ะ
เราเริ่มจาก สู่ข้างล่างก่อนเราขึ้นอย่างนี้
อือฮึ
ในทุกเรื่อง
อืม
มันคือการได้มีพัฒนาการที่ดีขึ้น
อ่าฮะ
มันคือขั้นตอนของการพัฒนาการของเด็ก
อืม อ่าเด็กก็จะมีแบบฮึดมากขึ้นด้วย
ใช่เราได้ขึ้นแล้วเราได้ขึ้นแล้วเราได้ขึ้นแล้ว
เด็กเด็กก็จะรู้สึกแบบมองจุดสูงสุดเอาไว้เมื่อไหร่ฉันจะไปถึงตรงนั้นนะอ๋อ
ฉันจะไปอันนี้ ใช่ ทุกคนด้วยนะไม่ใช่เฉพาะเด็กหมายถึงว่าครูทุกคนที่อยู่ที่เนี่ยแอบกระซิบ
ค่ะ อือฮึ ได้แอบกระซิบ <laughs> ขอบคุณค่ะพี่เปิ้ล
ค่ะยินดีค่ะ
ต่อค่ะต่อค่ะ
ห้องต่อไป
เห็นไหมฮะ นี่แค่ ห้องที่สองที่เข้าไปนะครับก็ได้คำแนะนำนะครับ วันนี้ไม่ต้องห่วงเลยว่า จะได้ไหมครูออมสวัสดีครับ ครูออมนะครับเป็น หนึ่งใน คนที่ เรียกว่าเสียสละมากๆเลยในสังคมไทยที่สังคมไทยเราต้องการนะครับ ครูออมกับคุณครูอีกหลายๆคนนะฮะ ก็มา ช่วยกันดูแลน้องๆนะครับน้องๆเด็กพิเศษนะครับมาตั้งแต่ก่อนที่เราจะเริ่มสร้าง โรงเรียนแห่งนี้ขึ้นมานะครับโรงเรียน เด็กพิเศษในที่ก่อนหน้าที่จะมาเป็นที่นี่นะก่อนหน้าที่ทางอีจันกับมูลที่เพชรเกษมจะมาช่วยกันสร้างขึ้นมาเนี่ย เป็นเพียงแค่ อันนี้ส่วนตัวผมเองผมก็ไปมา เป็นแค่ห้องอาหารห้องเล็กๆห้องหนึ่งอ่ะจะเรียกว่าห้องเก็บของของโรงเรียนนะครับขนาดมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ครับ แล้วก็มีเด็กอยู่ 30-40 คนนะครับค่อนข้างจะแออัดตอนนี้เราสามารถ สร้างขึ้นมาจนถึงขนาดนี้ได้เดี๋ยวเราให้ดูภาพรวม ตรงนี้หลายๆคนอาจจะเห็นภาพในเพจเราไปแล้วนะฮะว่า เราสามารถสร้างโรงเรียนที่ ใหญ่กว้างแล้วก็เขาเรียกว่าไงครบ ในทุกๆการพัฒนาการของเด็กพิเศษนะครับเราอย่าลืมว่าเด็กพิเศษเนี่ยจะพัฒนาการ ไม่เหมือนกับ น้องๆทั่วๆไปนะครับเด็กๆในวัยเดียวกันเนี่ย
ห้องม่วงวิบวับมันคือห้อง
เราจะมีทั้งห้องพูด ห้องปรับอารมณ์ห้องการเรียนห้องอะไรต่ออะไรเรามีหลายห้องมาก ทำให้ น้องๆเด็กพิเศษที่มาอยู่กับครูออมเนี่ยก็สามารถที่จะ มีการพัฒนาการได้ครบทุกด้านนะครับ เนี่ยนะครับ ตอนนี้ทางพี่ๆเรนโบว์รูมนะครับก็ น่าจะมีบางคนที่เพิ่งจะมาที่นี่เป็นครั้งแรกนะครับก็เลย พี่นุ่นก็พาเดินชมห้องนะครับว่าแต่ละห้องเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็อย่างที่เราเห็นเมื่อกี้ครับพี่เปิ้ล ก็ได้แนะนำในเรื่องของ ตู้ เส้นชัย ครับตู้แห่งความสำเร็จเมื่อกี้ไปนะครับ ถือว่านี่ยังไม่ได้เริ่มการอบรมเลยนะก็ได้ความรู้ดีๆบางอย่างเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวตอนอบรมเนี่ยไม่ต้องห่วงนะว่าผมว่าน่าจะ วันนี้ความรู้แน่นๆเลยให้คุณครูได้ เก็บเกี่ยวกันไว้เพื่อที่จะไป สอนน้องๆ ไปถ่ายทอดต่อให้น้องๆนะครับ การอยู่กับเด็กพิเศษไม่ใช่เรื่องง่ายครับ แม้แต่ เอาเป็นว่าเราอยู่กับเด็กที่เป็นเด็กปกติ ก็ว่ายากแล้ว เด็กพิเศษก็จะมีความพิเศษของเขาอีกหลายๆอย่างที่ ค่อนข้างจะรับมือยากนะครับฉะนั้นเรื่องของการปรับอารมณ์ปรับพฤติกรรมปรับ การสร้างพัฒนาการที่ดีเนี่ยมันค่อนข้างจะต้องใช้ขั้นตอนใช้เวลาใช้ความอดทนอะไรต่ออะไรหลายๆอย่างเยอะมาก ครูที่นี่สมควรได้รับการยกย่องเป็นอย่างยิ่งครับไม่ว่าจะ อาจจะ ไม่ใช่แค่ที่นี่ทุกที่นะครับที่ทำงานร่วมกับเด็กพิเศษสมควรได้รับการยกย่องจริงครับเขา ต้องมีใจมี อุดมการณ์มีอะไรหลายๆอย่างที่ เราไม่น่าจะหากันได้ง่ายๆในคนทั่วๆไปนะครับ นี่นะฮะเราให้ดูบรรยากาศนี่ดู นี่มาจาก เงิน จากสังคมอีจันจากผู้ใหญ่ใจดีหลายๆคน นะครับที่มาร่วมกันสร้างขึ้นมานะครับสนามเด็กเล่นอันนี้ รองรับ น้องๆได้ทุกคน นะครับมีหลายๆอย่างนี่จักรยานสไลเดอร์ทาง เราสร้าง ให้ ถ้าภาษาอังกฤษก็คือ functional ครับคือทุกอย่างมันจะอยู่ใน มันเขาเรียกว่ามัน ใช้งานได้อะมันเป็นส่วนของการใช้งานได้แล้วก็ใช้งานได้หลากหลาย เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องม่วงวิบวับเป็นห้องเซนซอรี่นะครับ
เพราะว่าขนาดบริจาคเอาเข้าไว้ตรงนี้เด็กก็ยังมีคนเข้ามาแกะกินนะคะ เด็กหนู ไม่ให้มีหน้าต่างเพราะว่ามันจะต้องใช้แสงสีเสียงนะ เดี๋ยวเราต้องไอ้นี่เองใช่ เดี๋ยวเราครูพูดนะคะ สวยงามนะ
อืม เดี๋ยวเราจะไปดูห้องอื่นๆกันต่อนะครับเดี๋ยวเรา พา พี่ๆวิทยากรนะครับเดินทำความรู้จักกับโรงเรียนก่อนนะครับ นี่ วันนี้ทางพี่ๆจาก Rainbow Room นะครับ รวมถึง ก็จะมา เปิดอบรมเล็กๆให้กับคุณครูที่อยู่ที่โรงเรียนเด็กพิเศษหัวหินของเราตรงนี้นะฮะเพื่อที่จะเสริมความรู้เมื่อกี้ที่คุยกับคุณประกาศนะครับซึ่งน่าจะเป็นอีกหนึ่งวิทยากรนะครับก็บอกกับเราว่าวันนี้จะมีการสอน หรือว่าแนะนำน้องๆในเรื่องของ การทักษะการสื่อสารคือสอนคุณครูให้รู้วิธีการสอนทักษะการสื่อสาร นะฮะแนะนำคุณครูให้รู้ว่าเด็กพิเศษเนี่ย สมควรจะต้องใช้ทักษะในการสื่อสารยังไงเพื่อที่จะเข้ากับสังคมได้ นะครับก็เดี๋ยวพอสอนคุณครูเสร็จคุณครูก็จะนำไปถ่ายทอดให้เด็กๆนะฮะให้รู้วิธีการที่จะสื่อสารกับเด็กๆแล้วก็ทำให้เด็กๆเนี่ยรู้วิธีการสื่อสารกับคนอื่นๆนะฮะอย่างที่คุณประกาศบอกเมื่อกี้นี้นะครับการอบรมวันนี้เราจะเริ่มตั้งแต่ 9 โมงนะครับประมาณ 9 โมงเป็นต้นไปเสร็จสิ้นที่ประมาณบ่าย 2:30 บ่าย 3ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพขึ้นบรรยากาศให้ทุกคนได้ ชมกัน เรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูส่วนอื่นๆของโรงเรียนกันต่อนะครับ อันนี้เขากำลังเปิดห้องกันอยู่ นี่บรรยากาศของโรงเรียน ก็โรงเรียนนะเนาะเด็กๆ มีห้องคุณครูห้องพัฒนาสติปัญญาพัฒนาอารมณ์ใดๆก็ตามหลายๆอย่างนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาคุยกับคุณครูของโรงเรียนกันดีกว่าคุณครูสวัสดีครับ วันนี้เราจะอบรมเรื่องการสื่อสารเนี่ยคุณครู การปกติการสื่อสารกับน้องๆเนี่ย
ครับผม
ยากไหม
จริงๆแล้วเนี่ยเด็กทุกคนอ่ะเขาก็อยากจะสื่อสารกับเราครับดังนั้นเราต้องหาวิธีการในการสื่อสารกับเด็กให้ได้ทุกคนครับผมไม่ว่าจะประเภทไหนก็ตามครับผม
ครับผม แล้ววันนี้คิดว่าเนี่ยเขามาสอนว่า ให้น้องๆสื่อสารกับคนอื่นได้เนี่ย เราคาดหวังยังไงกับการอบรมครั้งนี้ครับ
คาดหวังว่าในเรื่องของการสื่อสารกับเด็กนะครับผมก็คือคุณครูเนี่ยจะต้องมี ในเรื่ององค์ความรู้ในเรื่องของการสื่อสารนะครับผมเนาะ
ครับ
ก็อยากจะได้พื้นฐานในการสื่อสารกับเด็กครับผมว่าจริงๆแล้วเนี่ย ก็คือมันเป็นพื้นฐานว่า พอเราสื่อสารได้ปั๊บเราจะรู้ว่าเด็กคิดอะไรอยู่กับเรา
ครับ
นี่ครับผมแล้ว
เราจะได้ตอบโจทย์เขาถูกนะเนาะ
ใช่ครับผมครับผม
ได้ครับขอบคุณมากครับเปิดมาตั้งแต่เปิดมานี่เราเปิดมากี่วันแล้วนะโรงเรียน
ตอนนี้นะครับตั้งแต่ น่าจะได้ประมาณเกือบ2 เดือนแล้วครับ
เป็นไงบ้างครับเป็นไงกับโรงเรียนแห่งใหม่ตรงนี้บ้าง
ตรงนี้เนี่ยทำให้เราได้ เรียกอะไรเรามีโอกาสได้ฝึกเด็กเยอะขึ้นครับผมคือเด็กทุกคนนะคือถ้าเป็นที่เดิมคือมันค่อนข้างจะแคบใช่ครับพอเราเจอความแคบปั๊บ โอกาสที่เราจะได้ฝึกเด็กจริงๆอ่ะคือมันน้อยเพราะว่าเด็กแต่ละคนคือ จะโดนก่อกวนกันง่าย ก็คือที่เดิมอะคือพื้นที่แทบจะเรียกว่าเฉลี่ยแล้วน่ะ1 ตารางเมตรอ่ะ
ครับ
ก็คือพื้นที่อยู่ของเด็กเลย
อ๋อโหเล็กมากนะครับ
อ๋อแล้วมันเล็กมากเลยครับผมคือแบบ1 ตารางเมตรเนี่ยคือแบบ คือแทบไม่ได้ทำอะไรเลยขยับตัวแทบไม่ได้เลยครับผมแต่นี่คือเขามีพื้นที่ในการเรียนรู้เยอะขึ้นครับผมก็เลยทำให้การเรียนรู้เนี่ยของเด็กได้หลากหลายมากขึ้นแล้วก็เด็กได้เปิดโอกาสในการเรียนรู้ได้อย่าง
ขยับตัวแทบไม่ได้แล้วอะ
เต็มประสิทธิภาพของเด็กครับผม
โอเคขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับยังไงวันนี้ขอให้ได้ความรู้จากการอบรมเต็มๆเลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคอันนี้อ่ะห้องอบรมจะคุณครูหลายๆคนก็เข้าไปเตรียมพร้อมกันในห้องอบรมแล้วนะครับ ส่วนทางวิทยากรเนี่ยก็เดี๋ยวอยู่ในระหว่างการเดินชมห้องนะฮะ <coughs> เมื่อกี้มีลูกเพจบอกว่าเสียงเบาเหรอ เสียงเบาเหรอครับ ไหน ฮัลโหล test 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 ลูกเพจคนไหนที่เข้ามาแล้ว ช่วยกันฟังเสียงนิดนึงครับเสียงเบาไหมฮะ เดี๋ยวผมพยายามหาทางปรับอยู่ เสียงยังเบาอยู่ไหมครับตอนนี้ ก็พยายามพูดเต็มเสียงแล้วเนาะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ คุณครูทุกคน ก็เสียสละเวลาในการพักผ่อนนะฮะมาที่โรงเรียนเพื่อที่จะมารับการอบรมตรงนี้กับทางวิทยากรจากเรนโบว์รูมนะครับ รวมถึงทางเรนโบว์รูมเองก็สละเวลาวันหยุดมาเพื่อที่จะมาอบรม มาให้ความรู้กับคุณครูเพื่อที่จะไปดูแลเด็ก นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนทุกฝ่ายรวมถึง ที่มาที่ไปของโรงเรียนแห่งนี้ด้วยนะครับ ทั้ง พี่จันของเราคุณตันพี่อู๊ดแล้วก็ สังคมอีจันทั้งหมดที่ช่วยเหลือกันมาพี่ๆอีกหลายคนที่ไม่ได้เอ่ยชื่อ นะครับก็ขอขอบคุณที่ทำให้เรามี โรงเรียนเด็กพิเศษ ที่นี่ขึ้นมานะครับตรงนี้ตอนนี้ยังเสร็จไม่ 100% นะครับต้องบอกอย่างนี้ยังเสร็จไม่ 100% ยังมีในส่วนของ พื้นที่ด้านนอกรอบนอกนะครับแต่ว่าเราจะต้องทำข้างในเนี่ยให้เสร็จก่อนเพื่อที่จะเปิดให้ น้องๆเนี่ยได้เข้ามาใช้งานกัน นะครับเพราะว่าที่เก่าอย่างที่คุณครูเมื่อกี้บอกครับว่ามันค่อนข้างแคบ แคบจริงๆผมตัวผมเองส่วนตัวผมไปมา เราได้เห็นแล้วว่าโหมันเล็กมากเลย นะครับตอนนี้เราได้ โรงเรียนในพื้นที่ที่เต็มพื้นที่แบบนี้ ได้มีฟังก์ชันในการใช้งานเยอะแยะแบบนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับขอบคุณแทนน้องๆด้วย เดี๋ยวผมจะจบ Live นี้เท่านี้ก่อนนะครับในช่วงเช้านี้ก็เดี๋ยวคุณครูเนี่ยเตรียมที่จะเข้าสู่การอบรมกันแล้วนะครับ นี่ให้ดู ทาดานี่ อ้าวโหสะท้อนว่ะ นี่นะครับ สวัสดีครับ <laughs> นี่ฮะคุณครูพร้อมอบรมกันเรียบร้อยแล้วนะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจบ Live นี้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่อีกทีช่วงกลางวันหรือว่าช่วงเย็น นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับสวัสดีครับ